ทีนี้เรามาดูกันที่ข้อที่ 3 กันเลยครับ ข้อที่ 3 เนี่ยนะถามว่ายากไหมยากนะเขาบอกว่า x เป็นจำนวนนับ ถ้า x คูณ x บวก1คูณ x บวก2คูณไปเรื่อยๆจนถึง x บวก4ได้ผลลัพธ์เป็น6ล้านกว่าๆคำถามแล้ว5คูณ x บวก2นั้นเนี่ยได้ผลลัพธ์เป็นเท่าไหร่ ทีนี้อันดับแรกน้องรู้ไหมครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องอะไร ในม.1 ในเข้าม.1 รู้ไหม หลายคนบอกว่าพี่สมการหรือเปล่า มันก็ใช่นะครับ แต่จริงๆเรื่องนี้มันคือเรื่องการแยกตัวประกอบจดไปครับ เรื่องนี้คือการแยกตัวประกอบครับ ทีนี้นะฮะ คืออย่างนี้ตอนนี้เราจะเห็นว่าโจทย์มี x คูณ x บวก1คูณ x บวก2คูณ x บวก3แล้วก็คูณ x บวกอะไรครับ คูณ x บวก4ซึ่ง5ตัวนี้คูณกันแล้วเนี่ยโจทย์บอกว่ามีค่าเท่ากับ 6,375,600 6,375,600 ครับ น้องต้องมานั่งคิดว่าเฮ้ย <coughs> เรามีเลขอะไร5ตัวเนี่ยที่มันคูณกันแล้วเนี่ยจะต้องได้เป็นไอ้เลข6ล้านนี้ถูกต้องไหมฮะ ซึ่งถ้ามุดน้องมานั่งสุ่มทีละเลข2เลข3เลข4เลข5เลขมานั่งคูณกันได้6ล้านเนี่ยพี่บอกเลยว่ามันเป็นการสุ่มที่แบบ <coughs> มันไม่ได้เพราะว่ามันเสียเวลาใช่ไหมฮะ แต่น้องสังเกตอะไรนี่ ตัวเลขน้องจะเห็นว่ามันเพิ่มมาทีละ1เพราะว่าอะไรตัวแรกเป็น x ตัวถัดไปขยับเป็น x บวก1ตัวถัดไปขยับเป็น x บวก2 x บวก3 x บวก4ไปเรื่อยๆถูกต้องไหมฮะซึ่งมันเพิ่มมาทีละ1ถ้าน้องจะสุ่มเลขมันก็ยังพอมีหลักอยู่คือน้องก็ต้องสุ่มเลขที่เป็นเลข5จำนวน เรียงกัน แล้วสามารถคูณกันได้ 6,375,600 ตรงนี้ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นถ้าน้องจะสุ่มเลขแบบนี้ถามว่าทำได้ไหมมันก็ทำได้ แต่สุ่มแบบนี้เสียเวลาน้องแยกตัวประกอบดีกว่าอ่ะเริ่มกันเลยครับ6 3 7 6 0 0 6,375,600 นะทุกคนอันดับแรกนะครับ ทวนการแยกตัวประกอบก่อนการแยกตัวประกอบก็คือเราต้องหาเลข2ตัวที่มาคูณกันแล้วมันได้เลขตัวข้างบนใช่ไหมฮะ ถ้าเกิดน้องยังไม่รู้จะคิดเลขอะไรนะพี่แม็กบอกแยกนี้ก่อนก็ได้เป็น6 3 7 5 6แล้วคูณกับ100ได้ไหม ได้ปะได้คือเราแยก0 2ตัวออกมาก่อนไง ใช่ไหมครับเป็น6 3 7 5 6คูณกับ100จากนั้นครับ100เกิดจากอะไร100เกิดจาก10คูณกับ10ถูกต้องไหมฮะ100เกิดจาก10คูณกับ10แล้วก็เลข10เนี่ยเราก็สามารถแยกได้เป็น2คูณอะไรครับ2คูณ5 2คูณ5ได้เลยน้องๆก็จะเห็นว่าเฮ้ย2 5 2 5เป็นจำนวนเฉพาะแล้ว ถูกต้องไหมครับเป็นจำนวนเฉพาะแล้วพี่แม็กวงไว้เลยครับทีนี้ไปต่อแล้ว6 3 7 5 6เอาแม่อะไรดีไม่รู้เอาแม่อะไรใช่ไหมครับลองเอาแม่2ก่อนเลยครับแม่2ก่อนเลย แม่2กันเลย หาเลยนะฮะ2 3 6 2 1 2ทด1 2 8 16ทด1 2 7 14ทด1 2 8 16ครับนี่ใส่มาได้เลย เราจะได้เป็น3 1 8 7 8โอเคนะฮะ จากนั้นครับ2เนี่ยเป็นจำนวนเฉพาะแล้วน้องๆก็วงไว้เลยถูกต้องไหมแล้วเจ้า3 1 8 7 8นั้นเนี่ยเราก็แยกตัวประกอบมาต่อพอเราแยกตัวประกอบมานะ พี่แน็กดึง2ออกมา แล้วก็ค่อยๆหารอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับก็จะได้เป็น2หาร3เหลือ1แล้วก็ทด1 2 5 10ทด1 2 9 18 2 3 6ทด1 2 9 18ถูกต้องไหมฮะซึ่งเลข2เป็นจำนวนเฉพาะแล้วพี่แม็กวงไว้จากนั้นแยกตัวประกอบมาต่อครับนี่ฮะ1 5 3 1 5 9 3 9แม่อะไรดีพี่แม็กนึกถึงเลข3เลยพี่แม็กดึง3ออกมาแยก3ออกมา3 5 15 3 3 9 3 1 3 3 3 9โอเคนะครับทีนี้ เลข3เป็นจำนวนเฉพาะแล้วให้น้องๆวงไว้ครับ โอเคนะทีนี้ แม่อะไรหารได้ต่อครับ5 3 1 3แม่2ไม่ได้แน่เพราะอันนี้เป็นเลขคี่เพราะนั้น แยกออกมาเอาเป็นแม่3เลยนะครับ3 1 3ทด2 3 7 21ทด2 3 7 21แล้วก็3 1 3ครับ เห็นไหมครับตัวเลข <coughs> มันจะค่อยๆน้อยลงเรื่อยๆทีนี้เราเลข1771เอาเลขอะไรดี เลข11ได้ปะ เลข11นะครับหารได้ฮะ หลายคนบอกว่า3หารได้ไหม3หารไม่ลงแหละ5หารไม่ลง7ลองหารดูเดี๋ยวต้องหารลองหาร7แต่ตอนนี้พี่เห็นแล้วว่า11หารลงพี่แม็กก็แยก11มาเลยครับเริ่มนะ11 1 11เหลือเศษ6 11 6 66ทด1 11 1 11นี่11ตรงนี้ตรงแล้วเรียบร้อยนะครับเราก็จะเหลือ161เฮ้ย161เนี่ยเอาแม่อะไรหารได้ครับ จริงๆแล้วเนี่ยแม่7ยังหารได้นะครับเอาแม่7หารเลย7 2 14ทด2 7 3 21ครับเสร็จเรียบร้อยครับ23ไม่สามารถแยกต่อได้แล้วเพราะเป็นจำนวนเฉพาะแล้ว เห็นตัวเลขที่พี่แม็กวงกลมไหมครับตัวเลขเหล่านี้เป็นจำนวนเฉพาะหมดเลย แล้วจากนั้นทำไงต่อพอเรารู้แล้วว่าไอ้เจ้าเลข6ล้านเนี้ยมันประกอบไปด้วยเลขเหล่านี้ที่มันกำลังทำอะไรกันอยู่ มันกำลังคูณกันอยู่น้องก็ต้องเอาเลขเหล่านี้พยายามมาจับคู่แมทช์กันคูณกันให้มันได้เลข5ตัวที่มันเรียงกัน โอเคไหมฮะถามว่าเลขแม็กเริ่มจากอะไรดี พี่แม็กเริ่มจากตรงนี้ก่อนเฮ้ยพี่แม็กเห็น23ใส่23มาตึง มี23มาพี่แม็กใส่มาก่อน จากนั้นพี่แม็กจะจับคู่เอา5คูณกับ5พี่เห็น5 2ตัว5คูณ5ได้เป็นเท่าไหร่5คูณ5ได้เป็น25เฮ้ย มันพอมีทางปะ มันพอมีทางเพราะว่าเลขเนี้ยมันเริ่มใกล้เคียงกันมากขึ้นเรื่อยๆมันแบบ23 25อะไรเงี้ยแล้วอย่าลืมนะว่าตัวเลขที่มันเอามาคูณกันเนี่ยมันจะต้องเป็นตัวเลขที่มันทำไมคือมันจะต้องเป็นตัวเลขที่เรียงกัน5จำนวนใช่ไหมครับคือตอนนี้เรามี23เรามี25ถ้าเราลงพยากรณ์เลขถัดไปเนี่ยไม่รู้นะอาจจะเป็น23 24 25 26 27ใช่ป่ะหรือมันอาจจะเป็นแบบ อะไรอ่ะ22 23 24 25 26ก็ได้นะฮะมันก็พอมีทางใช่ป่ะทีนี้เดี๋ยวลองจับคู่กันต่อเอานี่พี่เจอตัวนี้ พี่จะเอา11คูณกับ2 11คูณ2ได้เป็นเท่าไหร่ครับได้เป็น22เฮ้ย น้องๆดูสิครับเลขมันเริ่มเกาะกลุ่มกันเรื่อยๆเราเริ่มเห็นภาพชัดขึ้นว่าตัวเลขมันน่าจะเป็น20กว่าๆแล้วเรียงกันเข้าใจใช่ป่ะ เนี่ยน้องการ์ดพิมพ์มาแล้วครับ x เป็น21 21ไหนลองดูซิเอ้านี่ไงน้องการ์ดพิมพ์มาครับ7คูณกับ3เนี่ยฮะได้เป็นเท่าไหร่7คูณกับ3ได้เป็น21ครับ นี่ฮะได้เป็น21ครับเฮ้ยเห็นมีทางเห็นไหมมันจะเป็นเลข21 22 23แล้วก็25แสดงว่ามันน่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งคืออะไร24ใช่ไหมครับไหนลองดูซิเลขที่เหลือเนี่ยนะมันได้24หรือเปล่าลองดู นะสนุกสนุกวันนี้3คูณ2เห็นไหมครับได้6 6คูณ2ได้12ใช่ไหมฮะนะแล้วก็12คูณ2ตัวนี้อีกได้เป็นเท่าไหร่ได้24ครับนี่ไงฮะ แสดงว่าเรารู้แล้วว่าเลข5ตัวที่เรียงกันนั้นเนี่ยมันจะต้องเป็น21 22 23 24แล้วก็25ครับ โอเคนะ21 22 23 24 25ครับคูณกันเลยฮะ ซึ่งคูณกันก็จะได้เลข6ล้านกว่าตรงนี้โอเคนะครับตามทันนะฮะ ทีนี้ต่อนะเรารู้แล้วครับว่า x คืออะไร x คือ21ตัวถัดไปก็ต้องเป็น22 23 24และ25ครับ และนี้โจทย์ถามว่าอะไรโจทย์ถามว่าแล้ว5คูณ x บวก2เป็นเท่าไหร่เพราะฉะนั้น5คูณ x บวก2 x ของเราคือ21น้องๆแทนไปเลยครับ5คูณ21บวกกับ2โอเคไหม21บวก2ได้เป็น23น้องๆครับ5คูณ23ได้ผลลัพธ์เป็นเท่าไหร่ใครได้คำตอบมาแล้วน้องๆพิมพ์คอมเมนต์คำตอบมาหน่อยครับ5คูณ23ได้เท่าไหร่น้องๆพิมพ์มาเลยนะครับ ได้115นะครับมีน้องๆพิมพ์ไปแล้วนะครับ115น้องทิพนัน115น้องนิก115น้องการ์ด115น้องมาลิ115น้องไททัน115นะครับ ใครพิมพ์ใต้คอมเมนต์มานะครับขอให้สอบติดสวนกุหลาบสตรีวิทย์เทพศิรินทร์นะครับสามเสนโรงเรียนรัฐบาลชื่อดังขอให้สอบติดในรอบวันเสาร์ขอให้น้องเป็นตัวจริงครับนะฮะ น้องแบบขยันกันมากเพราะฉะนั้นข้อนี้ครับ5คูณ23ได้ผลลัพธ์เท่ากับ115นั่นเองเสร็จเรียบร้อยครับข้อนี้ตอบข้อ2ครับผมเย้ เป็นไงกันบ้างนะครับผ่านไปแล้ว3ข้อเป็นไง3ข้อของพี่แม็กดูเดือดไหม ดูเดือดและเป็นโจทย์ที่ยากด้วยนะครับเพราะนั้นบอกเลยว่าถ้า ไลฟ์นี้ YouTube นี้นะครับเดี๋ยวเนี่ยช่องเนี่ยที่พี่กำลังไลฟ์อยู่เนี่ยเดี๋ยวพอไลฟ์เสร็จเดี๋ยวจะมีการลบเลยนะฮะแต่ถ้าใครสนใจอยากจะไปเรียนไลฟ์ของพี่แม็กต่อนะครับของเรียนของรายการตีแตกแจกโจทย์นะครับก็สามารถไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Learn Plus 24 ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมเลือกแพ็กเกจว่าทดลองฟรี7ทดลองเรียนฟรี7วันนะครับ ไปกันต่อฮะ